เปลี่ยนได้ไหม จำวันที่ไม่ได้แต่ว่ามันน่าจะมีอยู่
ก็น่าจะอยู่ประมาณ6 เดือนครับ6 เดือนก็ ไป อันนี้อาจจะรั่วครับ สอน มันอาจจะรั่ว
แล้วค่อยคือพี่ค่อยเข้ามาทำใหม่ใช่ไหม ตรงนี้เหรอมันรั่ว
นะครับ ก็
ต้องเปลี่ยนท่อใหม่อีกบ่หรือว่าจังไหน
บอกครับ แต่ว่า6 เดือน 6 เดือนก็อยู่ได้โดนอยู่ ก็ เปิดมาเจอตัวนี้รั่วตัวนั้นรั่ว
มันคือรั่วเยอะค่ะ
แต่ มันก็รั่วได้เป็น ปกติครับผม เพราะว่า มันก็กักแรงดันบ่ได้100%ครับ ไอ้ที่นี่ มันก็มีปัญหา วัง ชุดที่แล้วว่ามันรั่วมันอาจจะบ่ได้รั่วเท่าที่เราเปลี่ยนอย่างเดียวมันอาจจะรั่วบางอื่นนำสินะก็เลย
อืม
เอาให้แต่เรา
อันที่นี้ต้องซ่อมตรงไหนบ้าง
ยาก แก้ไขเบื้องต้นก็เปลี่ยนสอนตัวนี้ครับผม
จักบาท
เปลี่ยนสอนแบบน้ำยาก็อยู่ประมาณ600 บาทครับผม แต่ที่นี่ถ้าสมมติเราเปลี่ยนสอนไปแล้วก็ต้องถ้าเบิ่งว่ามันสิมีรั่วอีกบ่
สอนก็คือว่าตัวนี้กับตัวนั้นแล้วสอนที่ถ่ายรูปให้แฟนเมืองประมาณ600
แม่นครับผม แม่น600
อ๋อ
ไปเติมน้ำยา
บ่แม่นหนาไหมบ่แม่นหนาเป็น
อ๋อบ่แม่น
ตัวใหม่ล่าสุดหนาเป็นงามดี
แต่ว่ามันรวมกับมาตาเอ้ยกับอีซูซูเด้เครื่องมันเป็นของอี
อันนี้เหรอที่จะเปลี่ยน
ไม่ใช่
เนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เครื่องมือมันเหรอ
มันอยู่ในนู่น
ล่าสุดเลย
ล่าสุด
กับ แต่ลอยอยู่บ่
แต่ว่าก็ว่ามันประหยัดดี
อันนี้เหรอเครื่องนี้เหรอ
ประหยัดดี
นั่นแหละ
ตัวเก่าเครื่องมันใหญ่
ใช่
แต่ว่ากับประหยัดอยู่เด้เพราะว่า
อันนี้มันตัวใหญ่ใช้ไซส์เล็กไหม
ไปกับถ้ามันไปกับ
แต่ว่าแซ
ใส่ยา
งบ่ต้องห่วงตื่นจวดจวด
ไซส์ใหญ่เหรอ
ช่วย
จวดเลย
ไอ้ มันเรตติ้งเท่านี้หูเลย
แม่นหูเลย
ลงค่อยๆกับ พุ่งจวดไป
อยู่บ้านใส่ตัวนั้นล่ะ
หนูมักมันเด้หนูว่า
แต่มันหังมันเวลาแล่นทางยาวมัน
ตัวเล็ก
ตัวใหญ่
ตื่น มันตื่น
อืม
อะไรวะ
มันตื่นบ่ล่ะ
อันนี้ใช่ไหม
บอกได้ล่ะ
เขาเรียกว่าสอนมันเหรอ
มันแซงขาดอยู่แต่
ใช่ครับผม
อันนี้ที่ถอดออกมาคือมันรั่ว
เวลา บันเวลาแล่นทางตรงยัง
ใช่ครับผม
อย่างแล้วผมแซงเฉยอ่ะ
แล้วก็เช็คให้เดี๋ยวนะมันก็ไม่รั่วนะ
เอาได้เลยกี่ไปหาเลยได้เลย
เนี่ยแล่นแซงกันเป็นปื้ดลอยหาตัวเองถ้านี่ลอยหาติ่งไปเลย
เออ
ไอ้ตัวไอ้มัสด้าที่หา
อ่ะ
สิบน่ะ มันตื่นได้ลอยที่
เออ ไอ้ว่า
มันมีกี่ตัว
แล้วว่าดิ
สองตัว
แมนผมแลนจากผมขับจากไอ้ราศีสไลด์ไปครับจังหวัดเลย
จ้า
มันตื่นมาเลยคันนี้ผม คันนี้มันแล่น
อืม
ถ้ามันรั่วข้างในเป็นเรื่องไงรั่วตรงไอ้ คอยเย็นอะไรที่
เราอยากเราฝึกงาน เราไม่ได้ทำงานกับคนแล้วนะ
สาม
โอ้ยเดี๋ยวจะบอกเลยแล้วก็ได้สั่ง
ครับ
ค่ะจะเอารถมาให้ซ่อมอะค่ะ
ครับ ครับผมทำอะไรครับผม เดี๋ยวนะลองไปดูซิ สักครู่นะครับ
เอาพี่นะ
ใจเย็น เอามาในร่มก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวพี่จะดูรถให้
ผมก็ซ่อมรถเหมือนกันเลย
ทำอะไรครับผม
รถมันกระตุกอะ เวลาหนูถอยหลังมันกระตุกเวลาขับแบบว่าเสื้อแต่รถอะ
ต้องจากด้านใน เอาไปอยู่ข้างใน
เย็นแล้ว
เอาไป น้ำหยอดออกมายัง
อยากจะแยกร่างเลยใช่ไหม